เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับเมนูสุขภาพ ปรับสมดุลร่างกาย วันนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดรวมมิตรเห็ดทรงเครื่องค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบกลุ่มฤทธิ์เย็นตระกูลเห็ดได้แก่ เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง เห็ดหูหนูดำ เห็ดเข็มทอง และก็เกลือ ส่วนวัตถุดิบฤทธิ์ร้อนที่ใช้ตกแต่งนะคะ ก็คือแครอท ฟักทองแก่ ต้นหอม และแป้งมันค่ะ การเตรียมวัตถุดิบนะคะ เริ่มต้นจากสำหรับเห็ดเนี่ย เราก็ให้ปอกพวกขี้ดินขี้เลื่อยที่ติดมากับเห็ดทุกชนิดออกให้หมด แล้วก็ล้างให้สะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยเอามาหั่น ถ้าเป็นเห็ดฟางลูกเล็กนะคะ เราก็หั่นผ่า2ถ้าเป็นเห็ดฟางปานกลางก็ผ่า4เห็ดนางฟ้าเองเราก็ไม่ฉีกชิ้นใหญ่นะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ส่วนเห็ดหูหนูดำเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กพอคำ เห็ดเข็มทองหั่นประมาณ2เซนนะคะ ไม่ถึงนิ้ว ส่วนแครอทค่ะ แครอทเราก็แช่แล้วก็ล้างปอกเปลือกให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าขนาดเล็ก ฟักทองแก่ก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่นเป็นขนาดลูกเต๋าเล็กนะคะ ต้นหอมก็ตัดรากหอมทิ้งล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาหั่นประมาณนิ้วหนึ่งค่ะ วิธีการปรุงค่ะ ก็เมื่อเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้ว เราก็ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำประมาณพอดีวัตถุดิบไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป พอน้ำเดือดใส่สิ่งที่สุกยากลงไปก่อน ก็ได้แก่ฟักทองแก่กับแครอทค่ะพอใกล้สุกแล้วเราก็ใส่เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูดำ เห็ดเข็มทอง ลงไปผัดให้เข้ากัน ช่วงขณะรอสุกเราก็ละลายแป้งมันเตรียมไว้ด้วยนะคะ พอเห็ดสุกดีแล้วนะคะ เราก็ชิมรสแล้วปรุงด้วยเกลือ ช่วงรสชาติช่วงนี้ก็จะมีความหวานของเห็ดออกมากับของฟักทองค่ะ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วเราก็ค่อยๆเทแป้งมันลงในกระทะนะคะ อย่าเททีเดียว เพราะจะทำให้แป้งเนี่ยจับกันเป็นก้อนค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งจนแป้งมันสุกค่ะ สังเกตเวลาสุกนี่น้ำจะใสค่ะ แป้งมันเวลาใส่เราไม่ใส่มากเกินไป ถ้ามากไปก็จะเหนียวข้น เอาแค่พอน้ำใสๆนะคะ เอาพอน้ำเนี่ยไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่เหนียวเกินไปค่ะ เมื่อผัดเข้าที่ดีแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟ เมนูนี้ก็ถือเป็นอาหารจานเด็ดอีกจานหนึ่งที่อยากนำเสนอค่ะ ท่านสามารถทำเองที่บ้านได้ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมนูสุขภาพทำไม่ยากง่ายนิดเดียวค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูหน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ